ว้าว ขอเสียงดังๆให้กับเจ้าเมืองของ NPP City ทั้ง 12 คนครับ BUS Because of You I Shine โอ้โห เดินพาเหรดกันเข้ามาเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเชิญน้องๆข้างหน้านี้เลย สวัสดีน้องๆบัสอ้วทั้ง 12 คนด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอสวัสดีพลเมืองจาก NPP City ทุกๆ คนเลยนะฮะ รวมถึงพี่กล่องทุกคนเลยวันนี้ ผมท็อปนภัสโชตินาชัยครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่งาน NPPxBUS Our Day in NPP City NPP City Gang Meets Up เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมีความทรงจำดีๆ ร่วมกันอย่างแน่นอนนะครับ คืออันนี้เป็นงาน Meet Up สุดพิเศษที่พี่กล่องเนี่ยเขาจัดให้ทุกคนมารวมตัว NPP City Gang you know solid you know gang gang NPP City Gang นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ครับอ้าวฮัลโหลฮัลโหลอ้าว
เอ โยโยโย
เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะรับหน้าที่เป็น city guide นะครับ พาทุกคนไปทัวร์ในเมือง NPP City ของเราว่ามีอะไรบ้างนะครับ คือปีที่แล้วเนี่ยซีซั่นที่ 1 ของเราก็จะเป็นโรงงานกล่องเนาะ ใครมาบ้างครับซีซั่นที่แล้ว ขอดูมือหน่อย อุ้ย มากันเต็มเลยเกือบหมดเลย ผมก็มา น้องๆมาไหม
ก็มา
มากันหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวซีซั่นที่ 2 นี้เนี่ยเรามาทัวร์เมือง NPP City กันดีกว่า ซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าเมืองทั้ง 12 คนแล้วนะฮะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกันเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวก่อนดีกว่า เจ้าเมืองที่ 12 ครับ คุณคือใคร
ฮะ
อ้าว
คุณเป็นใคร คุณคือใคร
อะไรนะ
พี่อลันครับเจ้าเมืองคือใคร
พอดีวันนี้ พอดีวันนี้ยืนไกลอลันก็เลยไม่ได้ส่งสัญญาณให้กับอลันอ้าวอลันจัดไป bro
7 8 9
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
BUS ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยรับบทเป็นเจ้าเมืองของ NPP City กันทุกคนถูกไหมซึ่งต้องบอกว่าเมืองนี้เนี่ยเขาประกอบอาชีพกันหลากหลาย แล้วแต่ละคนเนี่ยก็ถูก assign ไปอยู่ที่ shop ต่างๆ ไหนมี shop อะไรบ้างทำหน้าที่อะไรบ้างนะฮะอ่ะอย่างอยากรู้อย่างเสื้อชมพูมาคริสอันนี้คือ shop อะไรครับ
ครับผมเสื้อชมพูนะอยาก step ขึ้นมาข้างหน้าไหม
นะ step ขึ้นไป step ขึ้นไป
Step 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 ขึ้นมาข้างหน้า
โอเค
ครับผมคือพวกเรานะเป็น Chocolate Factory ครับผมแล้วพวกเราคือ Chocolatier ครับผม
ก็คือแบบเป็นเมืองหวานสายหวาน
ก็คือพวกเราเนี่ยรับบทเป็นหนุ่มหวานนะครับผม แล้วก็พวกเราเนี่ยจะมามอบความน่ารักเสิร์ฟให้เต็มแก้วเลยครับผม
ครับพี่
ใช่
เป็นหนุ่มหวานนี่ถามน้องเน็กยังน้องเน็กเขาอยากจะเป็นหนุ่มมืดมนนะ
ช่วงนี้ติด
มืดมนแต่ว่าหน้าติดหวาน หวานเจี๊ยบแต่นี่เสียงหวาน
หน้าติดหวาน
เสียงหวาน
ก็หวานกันหมดนะ ซึ่งในเมืองนี้ก็เป็น chocolate factory
ใช่
ก็แสดงว่ามีพวกมีก้งมีแก้วอะไรพวกนี้
ใช่
ใช่
โอเคโอเค
เป็นเมืองหวานเมืองหวาน
เป็นความหวานมากกว่า
ใช่ความหวาน
งั้นเดี๋ยวให้ทีมอื่นขึ้นมาพูดบ้างนะ
อ้าวแล้ว
ถามพี่ฮาร์ทเนี่ยทีมสีเหลือง
สีเหลือง
สีเหลืองเป็นยังไง
Yellow คือพวกผมเนี่ยมาในธีมของ florist
นี่
อะไรนะฝึกสำเนียงจากอลันเขาบอกให้ florist เถอะ
ใช่ครับ
ก็คือคนทำอะไรนะ แปลว่าอะไรนะ
แบบว่า
นักจัดดอกไม้
จ้าจัดดอกไม้ ใช่ก็คือ flower shop นี่คือมาในธีมของแบบแจกความสดใส
อือหือ
ก็คือผมแค่ไม่อยากจะขิงหรอกแค่บอกว่าความน่ารักใน NPP City นี่ก็มาจากพวกผมเท่านั้นแหละครับผม
ฝั่งนี้เขาก็สดใส
F4 F4
เดี๋ยวลงลึกเรื่อง detail กันต่อ แต่ว่าอยากจะรู้อันนี้เป็นสีน้ำเงิน
ครับผม
เป็นเมืองอะไรอันนี้คือคุณทำอาชีพอะไรคุณจัง
Key Shop ครับ Key Shop
สีน้ำเงินเนี่ย
ผม
สีน้ำเงินเป็นยังไงน้องพิมพ์
เป็นผมบอกเลยว่าสำคัญสำหรับสำคัญที่สุดอะผมว่าในเมืองนี้ เพราะว่าถ้าสมมติไม่มีกุญแจเนี่ยทุกคนก็เข้าเมืองไม่ได้ถูกไหม จริงๆ อันนี้พวกเราเป็นสี่
ไม่ครับ เมืองเราเป็นอัตโนมัติครับเดินผ่านแล้ว
ผมจะให้มีกุญแจ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ก็คือเป็น key shop ครับผมพวกเราเป็นเขาเรียกว่าอะไรช่างกุญแจอะสี่คนเป็นคนเปิดประตูให้เขาเข้ามาในเมืองครับผมเป็นช่างกุญแจที่หล่อที่สุดสี่คนเพราะมีอยู่สี่คน
คือทั้งเมืองจะมีช่างทำกุญแจอยู่แค่สี่คน
ก็เลยหล่อที่สุดไง
ก็เลยหล่อที่สุดเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วนะฮะโอ้แต่แต่ละคนนี่คือจะขิงอะไรกันขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวทุกคนกลับมาดีกว่า
เฮ้ยพี่ท็อป
โอเค
นี่สีน้ำตาลนี่เมืองอะไรครับ
คุณเป็นอะไรในเมืองครับ
อันนี้เป็นเมืองข้าง
อ๋อเป็นเพื่อนบ้าน
ๆเมืองข้างๆแต่ว่าเป็นคนแบบยุ่มย่ามเรื่องชาวบ้าน
อ๋อเมืองข้างเคียง
ใช่ครับผมมาจากเมืองข้างๆ แล้วก็เลยมาเยี่ยมเยียน NPP City อยากทำความรู้จักไง
โอเคครับ
อยากพามาเจอกับ NPP แบบชาวเมืองทุกคนให้มาเจอกับเจ้าเมืองรับบทเขาเรียกว่ามัคคทายก แปลว่าอะไร
ยก
จ้ะ
แปลว่า
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
คล้ายๆ
คนไกด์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 
ใครมากุเทศ
ไกด์มากุเทศ
ประมาณนี้เอาเป็นว่าพาทุกคนพาเจ้าเมืองมาเจอทุกคนนะฮะแต่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยพวกเราจัดเต็มแน่นอนนะเพราะว่ากิจกรรมสนุกๆแล้วก็เจ้าเมืองทั้งสองคนเนี่ยเขาจะมีโชว์พิเศษเตรียมไว้ให้กับทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ขอฝากแฮชแท็กไว้หนึ่งแฮชแท็กก็แล้วกันนะครับ NPPxBus_ourday in NPP City นะครับวันของพวกเราในเมือง NPP นะครับผมเอาล่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ไหนๆเขาก็ขิงกันไปแล้วว่าร้านไหนเป็นยังไง เดี๋ยวผมขอลงลึกเอาจริง เอาของของแต่ละ shop เนี่ยมาโชว์ให้กับพลเมืองได้ดูเลยแล้วกันนะฮะมาเลยครับนี่ เดี๋ยวให้แต่ละคนแต่ละทีมเนี่ยมา present กันเลย คือปีที่แล้วซีซั่นที่แล้วเนี่ยเราเขาเรียกว่าเราทำพี่กล่องทำน้องกล่องออกมาเยอะแยะมากมาย ทีนี้หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะคิดว่า เอ้ย มีกล่องแล้วแต่ไม่รู้จะเอาอะไรไปใส่
อ่า
ทีนี้ในซีซั่นที่ 2 เรารู้สึกว่าเดี๋ยวเราสร้างเมืองขึ้นมาสักเมืองหนึ่งดีกว่าเนาะเป็นเมืองที่ทำให้ทุกๆคนเนี่ยสลับที่นิดนึง
สามบ้านสามบ้าน
เป็นเมืองที่ทำให้ทุกคนได้มาพบเจอกันมีอาชีพต่างๆนะครับ ที่อยู่ทางหน้าทุกคนนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็น display ทั้ง 3 บ้านนะครับ เดี๋ยวให้ BUS เนี่ยยืนตามทีมของตัวเองเลย ยืนตามอาชีพเลย
อ่า
อันนี้เนี่ย florist ใช่ไหม
ใช่ครับ
Yes sir.
อันนี้เป็น florist ส่วนตรงกลางก็เป็น key shop
Key shop
แล้วด้านนี้ก็เป็น
เป็น
ช็อกโกแลต
Chocolate Factory
Chocolate Factory
Yeah.
ช็อกโกแลตนี่ถ้าจะอ่านแบบอินเตอร์ต้องใช้ต้องรวบนิดนึง
ใช่ sure
แล้วรวบไป
อ๋อ
ขออีกทีนึง
sure
รวบเป็น
Church
chocolate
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 อ่า
ประมาณนี้
แต่ว่าเรื่องรวบคำนี้ผมไม่ค่อยเก่งคอปเปอร์เก่งมากคอปเปอร์
หรอ
เดี๋ยวเราไปบ้านเขาก่อนรอไปบ้านเขา
โอเค เดี๋ยวเราไปบ้านเปอร์
โอเคโอเค
เขาชอบรวบคำเหรอ
เขาใช่เขาว่า key shop เนี่ยต้องลองถามเขา
แล้วย่อเหลืออะไรนี่แค่สองพยางค์
ใช่เขาเก่งเขารวบเก่ง
ไหนย่อเป็นอะไรเปอร์
อะไรนะครับ
key shop
Key shop
ไทยบอกว่าเปอร์ชอบรวบคำ
อ๋อรวบคำมันเป็นสำเนียงนิดนึง
อ่าฮะอ่าฮะ
ชอบ
เออใช่ชอบ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
สำเนียงเป็นสำเนียงจริงเป็นสำเนียงจริงอ่ะทีนี้
อ๋อ
ชอบ
เรามาดู product จริงของทั้ง 3 ร้าน
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มที่Chocolate Factory ก่อนเลยกัน
โอเคชอบ
ไหน product ของ shop คุณมีอะไรบ้าง
คือบอกเลยว่า อ๋อ เห็นพี่มาร์คยกไมค์อ่ะ
คุณก็ยก
อ๋อโอเคโอเคคือ Chocolate Factory เนี่ย คุณอาจจะคิดว่ามันคือช็อกโกแลตใช่ไหมจริงๆเราก็ทำช็อกโกแลตเหมือนกันเหมือนว่าในตัวที่ทุกคนเห็นในตัววิดีโอ แต่ว่าเราก็มีแก้วเหมือนกัน ซึ่งแก้วเนี่ยเรามีหลายแบบมากอ่ะเดี๋ยวให้เอ
ครับ
พูดถึงแก้วต่อ
โอเคครับ ก็อันนี้คือแก้วนะครับ มันคือแก้วที่เอาไว้คนช็อกโกแลตได้
อืม
แต่จริงๆจะใช้สำหรับอะไรก็ได้ เพราะมันก็คือแก้วปกตินี่แหละครับ
คือมัน
เอให้ดูไอให้ดูที่จับ
แต่ว่าอยากให้ดู detail นี้มากเลยก็คือที่จับอ่ะ มันเป็นตัว B ใช่ไหมครับ ตัว U แล้วก็ตัว S
เป็นตัว S
มีกิมมิค
กลายเป็นคำว่าซับนะครับ
โอ้โหผมว่าต้องเปลี่ยนเป็น
มุกที่ดีที่สุดใน3 เดือน
เออ
ใน3 เดือน
ภูมิใจไหมภูมิใจไหม
เมื่อกี้นะบอกเลยช็อกโกแลต key shop เงียบกิ๊บ
เงียบเงียบเงียบทั้ง
เงียบเลย
เออ
พอซับมานี่ฮาเลย
เอามานี่ฮา
ผมว่าอยู่ที่คนเหรอพี่
เอางี้พี่ลืมพี่ขออนุญาตเดี๋ยวขอย้อนกลับมานิดนึงคือก่อนที่เราจะไปเข้า detail แต่ละอันเนี่ยจะถามน้อง Nex ก่อนดีกว่าว่าทำไมซีซั่นนี้มันดูเป็นแบบของกระจุบกระจิบนู่นนี่ไม่เหมือนกับกล่องในซีซั่นที่แล้วเออเกริ่นนิดนึง
ต้องบอกว่ารอบเนี้ยปีนี้แตกต่างจากปีที่แล้วเพราะว่าครั้งเนี้ย NPP ได้แบบเหมือนกับว่าฟังผู้บริโภคฟังแฟนๆมากขึ้นเหมือนกับว่าครั้งที่แล้วอ่ะเรามีแต่กล่องใช่ไหมเราก็แบบมีกล่องเต็มไปหมดเลย ก็
ครับ
อย่างที่พี่ท็อปบอกว่าเราไม่รู้จะไปใส่อะไร แต่ว่าครั้งนี้เราเลยมีกล่องเป็น box set พร้อมกับมีของมาให้ด้วยซึ่งอะไรอ่ะซึ่ง
เออซิงได้แว่น
ซึ่งครับซึ่งสามารถใช้ได้เป็นของที่แบบว่ามีประโยชน์ไม่ได้มีแค่กล่องคือตอนแรกกล่องก็มีประโยชน์แหละตอนนี้พอมีของเพิ่มมากขึ้นมาให้ใช้ยิ่งมีประโยชน์เพิ่มขึ้นไปอีก
ก็ต้องบอกว่า NPP City เนี่ยเขารับฟังความคิดเห็นของ BUS ทุกคนเนาะ
ครับ
เลยทำสิ่งที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน
เลยทำนี่แก้วซับขึ้นมา
เออ
ใช่แก้วซับ
ใช่ซับด้วย
คือจริงๆเขามีถาดรองแก้วมีที่ปิดฝาแก้วแล้วก็มีช้อนด้วย
โอเคแต่เดี๋ยวขอวกไปถามพี่อลันนิดนึงทำไมซีซั่นที่แล้วยังเป็นกล่อง แต่ว่าทำไมอันนี้คือรู้แล้วแหละว่าเราอยากจะทำเป็นแบบสิ่งของที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ แต่ทำไมปีนี้มาในคอนเซ็ปต์ของการเป็นเมืองการเป็น city ครับพี่อลัน
ก็
อย่างที่ทุกคนอยู่ณที่นี้นะครับ มันก็คือ NPP City ครับผมก็พี่ก่องอยากจะพาเป็นคอนเซปต์ที่เหมือนว่าพาทั้งพวกเรา BUS และ BUS มาอยู่ในเมืองเดียวกันอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์แล้วก็ของใช้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น coffee chocolate mug keychain หรือว่า กระถางต้นไม้เนี่ยคือเราก็จะได้มีที่บ้านเหมือนกัน ก็แปลว่าเราอยู่เมืองเดียวกัน เช่นแบบว่าที่บ้านเราก็จะมีกระถางต้นไม้เหมือนกัน หรือว่าเราก็กินช็อกโกแลตจากแก้วแบบเดียวกันอะไรเงี้ยครับผม ทำให้เราแบบว่าใกล้ชิดกันมากขึ้นอีก
NPP City นะฮะทีนี้อ่ะ กลับมาดูที่แต่ละ shop ต้องบอกว่าที่เรียงรายอยู่บนโต๊ะนี้เนี่ยมันมีแบบคืออ่ะถ้าอย่างเป็นฐานรองแก้วนี่ก็คือเป็นแบบเป็น quote ของแต่ละคนเลย
ใช่ครับ
12 คน 12 ฐาน
ใช่
12สี
12 สีด้วย
ครับ
แล้วก็เป็น 12 ช้อน
ใช่ครับ
แล้วก็เป็น 12 ที่เขาเรียกว่าอะไรที่ปิดแก้ว
ที่ปิด
แล้วก็มี 12 แก้วอีกคือ detail มันแบบ
แล้วก็ลายแต่ละลายก็เป็น 12 แต่ละคนเหมือนกันอุ้ยโทษ
อ๋อเป็นลายแต่ละคนเหมือนแล้วลงมือวาดด้วยตัวเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันคือลายที่ปีที่แล้วเราทำไว้แล้ว
ใช่
NPP เอามา mix ในลายของเรารวมกันครับผม
อ๋อฮะอ๋อฮะอ่ะแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ present เขาเรียกว่าสิ่งของใน Chocolate Factory กันได้เต็มที่เลย
นี่จะบอกนะว่ามีกิ้งกิ้งกิ้งนี่จะให้ F F อะไรกันปะ
เดี๋ยวไว้ตอนเล่นเกม
อ๋อ
เดี๋ยวไว้ตอนเล่นเกม
ใคร present ดีกรุ๊ปเรา
พี่มา
พูดเลยครับ
พี่มาร์คไปหัวหน้ากรุ๊ป
เออหัวหน้ากรุ๊ป
ครับผม
สมมติ present เหมือนมาขายของแบบว่าให้คนซื้อ
ใช่ใช่
อ๋อโอเคโอเคมาช่วยกันไหมช่วยกันได้ปะ
โยนกันสนุกโยนกันสนุก
เอาอย่างนี้ก็คือใน Chocolate Factory เนี่ยถึงแม้ชื่อจะบอกว่าเป็นโรงงานผลิตช็อกโกแลต
ใช่ครับ
ซึ่งในเมือง NPP City เนี่ยก็ผลิตช็อกโกแลตนี่แหละ
ใช่
แต่ถ้าผลิตช็อกโกแลตไว้เนี่ยบางทีมันอาจจะแบบอยู่ได้แบบ
ใช่สมมติเราส่งให้อาจจะละลายอะไรอย่างงี้
อาจจะละลายอาจจะแบบคือช็อกโกแลตมาซื้อที่ร้านดีกว่า
ใช่
แต่ว่านอกจาก Chocolate Factory แล้วจะผลิตช็อกโกแลตแล้วยังมีแก้วที่เอาไว้ใส่ช็อกโกแลตอุ่นช็อกโกแลตเย็น
หรือกาแฟก็ได้
กาแฟ
แกงส้มก็ได้
น้ำส้มได้
น้ำส้มก็ได้
ใส่แกงส้มยังได้เลย
ใส่แกงส้มยังได้ แล้วเอาหลอดดูดแกงส้ม
ใช่
อ่ะก็อย่างที่บอกไปครับว่ามีที่รองแก้ว
นี่ครับ
ซึ่งมี quote ของแต่ละคนนะ You make me melt by จังทีฮันแน่ ไม่ธรรมดา
เอ้ย
ละลายเลยครับละลาย
ทำให้ผมละลายเลยนะเนี่ยแล้วก็มีแก้ว
มีนี่
มีช้อน
ก่อน ซึ่งเอาไปกินข้าวได้เหมือนกันไม่อาจจะไม่ได้กินแค่กาแฟ
อันนี้กินข้าวได้ด้วยเหรอ
กินข้าวได้
โอ้โห ตายละนี่ตักซุปตักซุปอย่างนี้ตักซุปอย่างนี้ได้เหมือนกันมีที่ปิดแก้ว
ที่ปิดแก้ว
แล้วก็มีตัวแก้ว
มีตัวแก้ว
นะอันนี้คือของ Chocolate Factory
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปที่
Key Shop
Key Shop กันต่อนะฮะ
Key Shop
ไหนมาดูที่ Key Shop สิ
ครับ
มีอะไรบ้างครับ
อาจังไป
พี่ขุนครับ คุณว่ามีอะไรบ้างที่เราโชว์กันอยู่
ครับผมที่แน่เรา keychain นี่เรียกได้ว่าพวกเรา 12 คนเป็นคนดีไซน์ขึ้นมาเองครับพี่
จริง
โดยที่ keychain ทุกอันนี้ก็จะมีลายเซ็นของพวกเรา 12 แบบ แล้วก็แน่นอนว่ามันมีหลาย keychain มากที่สามารถมาประกอบร่วมกันเราเป็น keychain เอาจริงนะครับทุกคนความรักก็เหมือน keychain นะครับผม
ยังไงฮะ
คือบางครั้งเวลาเราทำ keychain ขึ้นมาใช่ไหมครับ เราใส่รวมกันเราเอามาแขวนเงี้ยครับเราแขวนให้ใส่แขวนตรงเข็มขัดเงี้ยครับ
งมไม่เจอสักที
เราก็รู้สึกว่ามันก็สวยดีอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่ามันก็เป็นแฟชั่นใช่ไหมฮะแล้วบอกว่าเวลาเดินไปไหนมาไหนคนก็ชมเราว่าสวยอะไรเงี้ยเราก็
งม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 
เฮ้ยนี่คุณว่าผมว่านะ
คมบ้านทุกคนว่าคม
มาได้
work work ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบคน
ยังอีกเหรอ
คน work เลยคนก็ชมเราว่าสวยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็ดีใจไงเราก็บอกเฮ้ย
ยังอีก
เธอก็สวยเหมือนกันนะ
ยังอีก
เหมือนความรักนะครับผม
ชาว เมืองเริ่มงงแล้วว่าเกี่ยวกับ keychain ยังไงแต่ก็จะวกเข้ามาให้ได้ เอางี้เดี๋ยวไล่มาตรงนี้ดีกว่า อ่ะ นี่น้องพีมหน้าน้องพีมเนี่ยก็คือ อันนี้คือเป็นพวงกุญแจ
พวงกุญแจ
เป็นพวงกุญแจ
ผมว่ากุญแจนี้นี่ก็เกี่ยวกับความรักเหมือนกัน
ยังไงฮะ
ยังไงครับยังไง
คนไม่ยอมอ่ะ
บางทีสมมุติว่าเราชอบใครรักใครเนี่ย
ครับผม
บางทีเขาอาจจะมีกำแพงหรือว่ามีอะไรกั้น
ครับ
นะแต่เราเนี่ยเพียงแค่ใช้กุญแจเนี่ยเราไขเข้าไป
ทลายกำแพงหัวใจ
คอปเปอร์ครับไขแล้วเป็นไงครับ
ไขปุ๊บเอ้าทำไมมันล็อกวะไม่ใช่ไม่มันก็จะแบบไขกุญแจหัวใจเขาเข้าไปได้เออเป็นตัวช่วยให้เขาไปไงอ่ะยื่นให้เขาไปโอเคไหมโอเค
เอางี้ดีกว่ากำแพงที่เปอร์พูดนี่หมายถึงใครครับรู้สึกตกเหมือนรู้สึกตกข่าว
ผมว่าทุกคนมีคนในใจคนนั้นนะครับ
ไม่รู้ไม่รู้
แปลกอันนี้แปลก
กำแพงคุณเหรอจะสู้ซับผมอ่ะนี่ซับ
ซับไง
ซับเอ
ซับเวไม่ใช่
แล้วก็มีอันนี้มีอันนี้พี่อ๊อฟ
ไม่ใช่
to me นี่มันมี layer ตรงนี้เขียนว่า to me you are จุดๆๆสำหรับผมเนี่ยคุณคือ แล้วก็จะมีลายด้านหลังเป็นอะไรวะลายมือใครวะเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นโอ้โห
มันจะเป็นที่เราเขียนไว้ไง
เป็นลายเซ็นของใครไม่รู้
อ๋อนี่ของผม
อันนี้ของพีมเหรอ
อันนี้คือของผมที่รักยิ้มเหมือนเรือ ที่ผมวาดก็คือเป็นรอยยิ้มของผม ส่วนอันนี้นี่เขาเขียนว่าล่มเราที่พักพิง
อ่าฮะ
แล้วก็วาดเป็นต้นไม้เป็นยูของใคร
เอา
ไม่รู้
detail มันเยอะมากๆนะแต่ละอันแล้วอย่าง key shop อันนี้ผมยกให้ดูแล้วกัน อันนี้คือเป็นพวงกุญแจ ซึ่งเป็นมี detail 12 แบบนะ
ถูกครับ
อันนี้ก็เป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น keychain
ครับ
Yes
ที่เอาไว้ใส่กุญแจได้อีก ก็มี detail 12 แบบอีก
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
นะครับส่วนตรงนั้น
คือมันแบบ มัน
ก็คือพวงกุญแจเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็มี detail 12 แบบอีก อันนี้เป็นชื่อของแต่ละคน
จริงครับ
ส่วนอันนี้เป็นเหมือน อันนี้คืออะไร
ตัวรวมครับ อันนี้ก็เหมือนที่รวมทุกอย่างไว้ด้วยกัน
อ๋อ
ใช่ใช่ที่
คือรวม keychain หลาย
เขาเรียกว่าอะไร
ๆ อันเข้าไว้ด้วยกัน ก็มี detail 12 แบบของมันอีก คือ detail มันเยอะมาก
เอา
อ๋อ นี่ใช่ไหมกลายเป็นรวมทุกอย่างอันนี้
รวมทุกอย่างกันเป็นงี้ครับ
โอ้ย น่ารักอ่ะ
ก็ตามสไตล์พวกเราทรงช่างทำกุญแจก็ต้องมีอะไรที่เป็นเท่ๆอย่างนี้แหละครับ
ครับ
คือตามทรง
เอ อ
ตามทรงแอค
พิธีไหมเนี่ย
ครับผม
ว้ายพิธี
แล้วไหนกุญแจ ไหนกุญแจคอนโดจากจริง ๆ อยู่ไหน
อยู่เก็บไว้ครับ เดี๋ยวทำหาย เดี๋ยวไขเข้าไปแบบคอปเปอร์ไม่ได้ครับ
อ๋อ ตกลงใครฮะกำแพงของเปอร์คือใคร
ก็ใครที่มีกำแพง
พี่ อยากรู้ตกข่าว
ไม่ผมบอกให้ไหมผมบอกให้ไหม
บอก
กำแพงผมเนี่ยคือจั่งทีเอง
ใช่เหรอ
ทำไมครับทำไมคุณมาบอกอย่างนี้เนี่ย
ไม่รู้ผมโบยไปเลย
นี่ผมหายหน้าหายตาไปอาทิตย์เดียวคือมีเรื่องราวกำแพงเกิดขึ้นกับเปอร์เหรอเนี่ย
ไม่มี
อืม
ก็ใครที่มีกำแพงหัวใจคนนั้นก็อย่าลืมเอากุญแจไปไขด้วยนะครับ มันคมขนาดกรี๊ดเลย
เอางี้ถ้าพี่อยากจะไปติดตามเรื่องราวของกำแพงของเปอร์นี่พี่ติดตามได้ที่ไหน
อ๋อแอคแฟนคลับก็มีเยอะแยะแหละ
หรือว่าในรายการท่องเที่ยวคุณเปล่าอยู่ในนั้นเหรอ
ไม่มี
อ๋อไม่มีโอ้
รายการท่องเที่ยวนี่เคมีแบบ12คนยังดีอ่ะ
เอาเป็นว่าเรื่องกำแพงติดไว้ก่อนแล้วกันนะฮะมาถึง
ครับ
ร้านดอกไม้
ครับ